พระราชดำรัสเรื่องความยุติธรรม ความยุติธรรมนั้นจะต้องมีความซื่อสัตย์ความสุจริต ก็ทุกอย่างที่ท่านได้ปฏิญาณมา ก็เคยพูดถึงว่าคำปฏิญาณนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่าท่านจะต้องปราศจากอคติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมาก เพราะว่าคนเรามักอยากจะไปทางที่ไม่ควรไป คติแปลว่าที่ควรจะไป อคติไม่ควรไป ขออย่าให้ไปในทางที่ไม่ควรไป ไม่ใช่ทางกายเท่านั้น ต้องทางใจ ทางใจนี่สำคัญที่สุด คำว่ายุติธรรมนี้ก็เคยได้กล่าวว่าเป็นสิ่งที่มากกว่ากฎหมายด้วยซ้ำ เพราะว่ากฎหมายนั้นก็เป็นการวางกฎระเบียบเพื่อที่จะได้ปฏิบัติโดยดีโดยชอบ แต่คำว่ายุติธรรมนี้สูงกว่านั้น เพราะว่าแม้จะไม่ได้บัญญัติในข้อบังคับใดๆ ก็ต้องมีความหมายว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรียกว่าดีที่ต้องกระทำ ทุกสิ่งที่อย่างที่เรียกว่าชั่วจะต้องงดเว้น ฉะนั้นที่ท่านได้กล่าวคำปฏิญาณและจะปฏิบัติดีชอบเช่นนั้น ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเพื่อนร่วมชาติ ถ้าท่านเข้าใจและปฏิบัติ ท่านจะเป็นผู้ที่ช่วยได้ของประเทศชาติอย่างดี ได้ทำหน้าที่สำหรับเป็นตัวอย่าง ทำหน้าที่สำหรับเป็นผู้ที่เรียกว่าคนดี แล้วก็ได้ทำหน้าที่ด้วยความดี เพื่อที่จะมีคนดี ท่านมีจำนวนไม่มาก แต่ว่าผู้ที่ได้เห็นได้ทำตาม มีจำนวนเป็นหลายร้อยหลายพันเป็นหลายหมื่น แล้วก็ถ้าทุกคนทำตาม ทำตามที่ตามวิธีที่ท่านทำนั้น บ้านเมืองก็จะอยู่รอดได้ไม่มีปัญหา การปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่มีอคติ และความตั้งใจที่จะทำให้ส่วนรวมหรือประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข และประเทศชาติมีความเจริญนั้น เป็นสิ่งที่มีกำลังมาก จะทำให้ผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นอันตรายทั้งหลาย คล้ายๆเป็นคาถาสำหรับแต่ละคน โดยที่กฎหมายเป็นแต่เครื่องมือในการรักษาความยุติธรรมดังกล่าว จึงไม่ควรจะถือว่ามีความสำคัญไปกว่าความยุติธรรม หากควรจะต้องถือว่าความยุติธรรมมาก่อนกฎหมายและอยู่เหนือกฎหมาย การพิจารณาพิพากษาอรรถคดีใดๆ โดยคำนึงถึงแต่ความถูกผิดตามกฎหมายเท่านั้น ดูจะเป็นการเพียงพอ จำต้องคำนึงถึงความยุติธรรม ซึ่งเป็นจุดประสงค์ด้วยเสมอ การใช้กฎหมายจึงจะมีความหมายและได้ผลที่ควรจะได้ ขอบคุณครับ